นี่ นี่ เดี๋ยวสิหาเบิ่งอีกอยู่เพื่อเพิ่นมีอีกจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอาซ้ำนี่ล่ะบ่เอาหลายดอกเนาะให้เพิ่นใหญ่กว่านี้ก่อนมันน้อยโพด สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าถ้าเห็นทะเลคลื่นแห้งๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้องบ่ต้องสงสัยเด้อว่ามาดามมาเฮ็ดหยังป๊าดพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาเจอเธอ ทะเลหมองนี้ย่างเป็นประจำเด้อจ้ะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีคะน้าทะเลเพราะเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาบ่ได้มาตอนที่เพิ่นออก พี่น้องจ๋า เจอจังๆ เจอจังๆก็ยังตาค้างแต่กำลังออกตะมุตะมิมาเบิ่งกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าว่าสิพ่อเก็บได้บ่เนาะบ่ได้เอาอุปกรณ์อิหยังมาดอกพอดีกลับจาก กลับจากเก็บกระเทียมพ่อแม่พี่น้องก็เลยแวะเบิ่งก็เลยว่ามันมันเป็นทะเลเลาะเบิ่งดูเพื่ออันมีคะน้าทะเลเขามีจริง ๆ พี่น้องจ๋าเขามีค่ะเขามีคะน้าทะเลนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า สุดยอดความฟินเลย <laughs> ดีใจ <laughs> ดีใจค่ะพี่น้องจ๋ามาเก็บเก็บสิเก็บได้บ่มาลุ้นกันเด้อนี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่ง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 แล้วก็เนี่ยเนี่ยเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ดูนะคะ ดูนี่นี่อันน้อยๆเพิ่นเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยตอเพิ่นเนาะนี่เห็นบ่ตอเพิ่นเพิ่นก็ขึ้นเนี่ย เห็นบ่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าโอ้ยกล้องก็จักสิไปทางใดเนาะ เธอจะไปไหนล่ะกล้องจ๋า พ่อแม่พี่น้องเอ้ยงามคักแหมเนาะนี่ สวยงามค่ะ สวยงามมาก สวยงามจริง ๆ ค่ะ ลุ้นเบิ่งดูว่าสิเก็บได้บ่เนาะ เออ เจ้าคือสิไปทางข้างสั่นตลอดเวลากล้องก็ได้ นี่เป็นตาเก็บได้บ่ล่ะพี่น้องแล้วน้อยโพดแหม หึ น้อยคักเนาะจ้ะเนาะน้อยน้อยแหม เป็นตาเก็บได้บ่ลอง เก็บเอาจักหน่อยเนาะมาแล้วแหม เพราะว่า โอ้ยกล่องเอาไหมเอา กล่องนี่งอแงนั่งเถียงกับกล่องอยู่บักอย่างดนพ่อแม่พี่น้องจ๋าอุ้ยกำลังงามเลยเนาะนี่จะสิเป็นกอใหญ่อยู่เด้อนี่พี่น้องจ๋านี่เนาะ เก็บเก็บเล่มเล่มเอาหน่อยๆบ่เอาหลายดอกบ่เอาหลาย เอายอดไว้ให้เพิ่นเกิดเนาะนี่ อุ้ยงามคักพี่น้องจ๋าได้เห็นซ้ำนี่ได้ได้ได้เบิ่งซ้ำนี่ก็มีแห้งก็มีความสุขแล้วเด้อ นี่ นี่ เดี๋ยวสิหาเบิ่งอีกอยู่เพื่อเพิ่นมีอีกจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอาซ้ำนี่ล่ะบ่เอาหลายดอก เนาะให้เพิ่นใหญ่กว่านี้ก่อนมันน้อยโพดบ่เป็นตาเก็บแหม อุ้ยงามคักเลยนี่อย่าว่าบ่งามมันเป็นใหญ่เป็นพุ่มเนาะพี่น้องเนาะคือเสียร่างการงานสร้างคักอยากอยากเบิ่งตอนเพิ่นใหญ่นำก็สิบ่อยากเก็บเนาะจ้ะเนาะอุ้ยมีความสุขฟินคักจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า หาเบิ่งอีกดูมีอีกบ่ มีอีกไหมจ๊ะ มีอีกไหมคะเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเด้อพี่น้องเอาซ้ำนี่ล่ะนี่ ไปผัดกินไปเฮ็ดหยังกินก็ว่ากันไปเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดกินได้เบิดนั่นล่ะเดี๋ยวมาลุ้นนำกันอีกเด้อว่าสิมีบ่พี่น้องจ้าลุ้นๆนะคะ ว่าจะเจอไหมเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอัน หาย่างหาจนจนวินแล้วบ่เจอดอกบ่มีมีซ้ำนั่นล่ะแต่ว่ามาเจอหยังหูบ่มาเจอผักบุ้งฝรั่ง ป๊อดยอดแดงเต็มอยู่ แต่ว่าเพิ่นยังน้อยอยู่เนาะ มาดามบ่ทันเก็บเด้อ เพราะว่าหยัง หม้องที่เฮาสิเก็บมีอยู่ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามันหลายคักอีหลีมันยอดแดงเต็มอยู่ว่าหม้องนี้มัน เนี่ยมันไกลไกลทางย่างแพทย่างมามันก็เห็นอันขี้เมืองขี้หมาแพทเลยบ่อยากเก็บ ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้ออย่าถือสากันเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยสำหรับท่านผู้ชมที่ฮักหมาเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าจ้ะ โตเพิ่นแพทก็ฮักอยู่แต่ว่าขี้เพิ่นแพทบ่ฮักจ้ะ ถ่ายให้เบิ่งมันงามนี่นี่โอ้ยมันก็พอดีเก็บแล้วล่ะพูดถึงว่าเนาะพุ่นน่ะอันใหญ่ๆก็มี อันบ่ทันใหญ่ก็มี ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆเด้อจ้ะเด้อ เต็มอยู่พี่น้องพุ่นน่ะข้างในๆพุ่นน่ะป๊าด ยอดอวบยอดใหญ่ล่ะเด้อพุ่นน่ะหลายหลายพี่น้องจ๋า เจ้าเบิ่ง เทิงดอกไม้กับพองนั่นพุ่นน่ะเฮ้ย แต่ว่าข้างในจั่งซี้คันสิเอาอีหลีก็เก็บได้พุ่นน่ะยอดเลาเนาะเฮ้ย ดอกไม้ก็งาม ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆเด้อจ้ะเด้อ บ่ได้เก็บจ้ะ ถ่ายให้ออนซอนนำซื่อๆนี่ล่ะ ดงผักบุ้งพุ่นน่ะเฮ้ย พุ่นน่ะเบิ่ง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 พี่น้องแต่ละกอแต่ละกอพุ่นน่ะ งามคักงามแน่เนาะจ้ะเนาะป๊าด แต่ว่าได้เห็นคะน้าหม้องหั้นก็ดีใจแล้วฟินแล้ว มาเจอผักบุ้งอีกพุ่นน่ะ ดงผักบุ้งชัดๆเลยนี่เนาะ ดงเขาชัดๆเลยจ้า เต็มเลยยอดแดงเต็มอยู่เนาะ จ้ะ แม่นเบิดเลยเด้อนี่เห็นบ่พี่น้องจ๋าเนี่ยเนี่ย อืม แม่นเบิดเลยจ้ะ ใช่หมดเลยใช่หมดเลยคือหน่อไม้ฝรั่งคักเนาะพุ่นน่ะแดงเต็มน่ะแม่นเบิดเลยเด้อจ้ะ แนมไปน่ะซาบลาบอยู่ แม่นเพิ่นเบิดเลยพุ่นน่ะอุ้ยหันมาหันคัก แดง หน่อแดงแดงเพิ่นขึ้นเห็นบ่ นี่ นี่ เต็มอยู่พุ่นน่ะพี่น้อง เจ้าเบิ่ง นี่ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่ล่ะคลิปสั้นๆเนาะเจอคะน้าทะเลก็ดีใจแล้วมาเจอดงผักบุ้งฝรั่งอีกถ่ายให้เบิ่งซื่อๆเด้อจ้ะเด้อหน่ออวบสวยมากเลยจ้า ไปแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสำหรับกำลังใจที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM กับเอ็นจอไดสายเดนมาร์กจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าขอบคุณมาก จากใจจริงเนาะค่ะเนาะอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน เฮงๆรวยๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ไปแล้วจ้ะเจอกันใหม่นะคะรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะพุ่นน่ะอุ้ยพุ่นน่ะอวบค่ะหืม ทำทาหาไข่เบิ่งก่อนเด้อ พูดเฮ้ยขอโทษแล้วจ้ะหักแล้วบ่เอาไปแล้วจ้ะบ๊ายบายค่ะ